โอ้โห ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากอ่ะเก็บนี่ โอ้โห ดู อันนี้สวยมากเฮ้ยขึ้นบนก้อนหินเหรอ
เออ
มันช่างกล้าเนาะ
แทรกแทรกหินมา
จะกลับไม่ได้กลับมันเป็นอย่างนี้แหละคนเก็บเห็ดอะไหน ไม่ได้ออกไม่ได้ออก โอ้ยชอบสีเขียวแบบนี้ สวยมาก ไปยาวไป สีเสื้อกับสีกางเกงเนี่ยนะถ้าหลงป่าเนี่ยนะ ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้เราจะพามาป่า เห็ดสมองนะจ๊ะวันนี้บีมากับพี่นุชโน่นพี่นุช เพิ่งจะแซวสีชุดนาง วันนี้มาสองคนจ้ะ วันนี้มาสองคนมาส่องจริงๆทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นละสอง มีไหม อ้าว ไม่ใช่มันหมดไปแล้วเหรอพี่นุช คนมาเก็บไปเปล่า ปีที่แล้วอ่ะทุกคนเยอะมากเลยอ่ะแต่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนสีมันน่ะสีของปีนี้คือมันยังไม่แก่เต็มที่เนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่บีมาเก็บอ่ะคือมันแก่มากๆเลยเนาะเดี๋ยวปีนี้ให้ดูค่ะเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี้ย สอง สีแบบสีแบบเห็ดหูหนูอ่ะ นี่จ้ะดอกแรกของเรา ฮะ โอ้ไปแล้วพี่นุชบอกเรียกแล้วเรียกแล้ว โอ้โหดู ทุกคน พี่นุชมันยังอ่อนอยู่เลยเนาะ เออนุ่นน่ะ <laughs> แผนกแผนกเก็บ นี่ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวบีให้ดู มันเป็นลางหรือเปล่าเอาถุงมาสองอ่ะ โอเค พี่นุชเรียก นี่นะพวกบีจะใส่ถุงนะคะเพราะว่าเห็ดอันนี้ต้องปิดปากถุง เอาถุงมาสองเป็นไงล่ะไม่โลภเลย ไม่โลภเลยนี่เดี๋ยวนะนี่นี่ทุกคน นี่นะ สวยงามนี่โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่ไง พอนั่งปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันเป็นสีเนี้ยเนาะก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ โอ้ยสีสวยมากทุกคน สวยมากค่ะดู อืมนี่นี่ขวานี่เห็นไหม มันอยู่ใต้ไม้ แต่ว่าทุกคนดูความใหญ่ของเห็ดป่านี้ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากอะ ดูค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องไปล้างออกต้องไปตัดอีกทีนึงดู ใหญ่มากอะแต่ละอันนะคือแบบดู เต็ม ป่าเนี้ย ปีที่แล้วก็ใหญ่แบบนี้แหละ ป่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งพี่นุชกันดีกว่านู่น นู่นพี่นุชอะ แต่ว่าพี่ต้องส่องเหมือนกัน เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า แล้วป่าก็เล็กเล็กนิดเดียว เนี่ยค่ะแค่นี้เอง สุด <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้สองถุงหรือเปล่านะทุกคน เออ เดี๋ยวนะ เอานี่ไงอุ้ยเกือบเหยียบ เกือบเหยียบ นี่ หนึ่งดอก จ้า เห็ดสมองไปต่อ ไม่รอแล้ว อุ้ยลมๆอ่ะสิบห้าองศาเลยเนี่ย แต่ลมหนาวอ่ะ ลมหนาว แม่นางผู้ยืนเฝ้า แล้วทำไมไม่เก็บ เก็บเลยเก็บเลย โอ้โห เนี่ยเหรอที่เจอเมื่อกี้ โอ้โห พี่นุช โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อ่ะ เก็บ นี่จ้ะ โอ้โห ดู ใหญ่มาก โอ้เดี๋ยว นี่ บอลเลอร์ เก็บ โอ้นี่อันเล็กอะ นี่อันเล็ก โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆอ่าพอไม่ลมก็ร้อน พอลมมานี่หนาวมาก อืม ทุกคนใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก นี่ข้างหน้าอีกนี่ เดี๋ยวพี่จะเก็บไปรวมก่อนนะ เราจะวางไว้ตรงนี้ เจอเปล่า อ่า นู่น นั่งละ นั่งละ ที่เดิมเลยเนาะ ที่เดิมเลยเนาะ อาจารย์นี่ อุ้ยนี่อันนี้คือเริ่มแก่ นี่นะ ถ้ามันออกดำๆมาเริ่มแก่ โอ้ย นี่ นี่ สวยงาม โอ้โห ทุกคนดูสิ โอ้โห พี่นุชดู เครื่องบิน สวยมาก นี่ โอ้โห ใหญ่มาก นี่ โอ้ ใหญ่แล้วก็สวย สวยสุดๆ นี่ โอ้โห ดู อันนี้สวยมาก สวยมากมากมาก นี่จ้ะ นี่ นี่เอาไม่โฟกัสนี่ แล้วก็ข้างหลัง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ บีก็จะเดินยากๆหน่อยเพราะมันมีกิ่งไม้เนาะ กลัวกิ่งไม้ทิ่มตูดนะจ๊ะ <laughs> นี่ วันนี้ใส่กางเกงนะจ๊ะ แม่คลิปที่แล้ว โดนแซวเดรสไป <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บ <laughs> อย่างที่บีบอกไป แต่ว่าจริงๆแล้วอะ เวลาบีไปงานไปอะไรมาอย่างเงี้ย เวลาเจอป่าก็แวะเลยจ้ะ คือชุดไหนได้หมดอะเอาจริง ถ้ามีบูทคู่ใจบีได้หมด เพราะว่าเราก็กลัวแบบเหยียบกิ่งไม้อย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าแบบมีบูทนี่ได้หมดจ้า เดินแฟชั่นในป่าเลยจ้า แฟชั่นเรียกเห็ดเรียกเห็ด โอ้โห ดูสิ อุ้ย เละไหมให้ได้ นี่ อืม นุ่นอันนู้นกำลังจะโต เก็บเลย เก็บเลย อืม อันนี้ใหญ่มาก พี่นุชดูดิ สวยเนาะ เออ ใช่ นี่ นี่ เอาไว้ก่อน สวยมาก ไหนไปเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่นุชดีกว่า สามกอง <laughs> เอา ใครเห็นเห็ดตัวนี้ก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนมาก เออ เหมือนจริงๆ อุ้ยหนาวอ่ะ โอ้นี่ หนาว เอาเก็บสิคะ เก็บค่ะ เออ เก็บไปก่อน อืม โอ้ยเปราะมากเลยเนาะ อุ้ยพี่นุชเอ้ยเปราะมาก อืม ต้องควักขึ้นมา อ่ะเก็บนั่นน่ะ เอาไม้เล็กๆอ่ะ มาไกลขนาดนี้ โอ้โห กี่ดอกแล้วเนี่ย เก็บเก็บเก็บ สวย สวยงาม
เอาสายออก
นั่นน่ะ
ซ่อนซ่อนตัว
ใช่เดี๋ยว เล็กแค่ไหนก็เอา แต่มันก็ไม่ได้เล็กมากเนาะ ก็กำลังดีแหละ นี่เอาน้องผู้ซ่อนออกมา เหมือนจะรอดเลย แต่ไม่รอด โอ้โห ดู ดีคือไม่ต้องเอามีดอะ ใช้มืออะ บิดออกเลย นี่เดินไปสุดแล้วเหรอ หนึ่งดูดึง เดินไปสุดแล้วเหรอ
ยังยังไม่สุด
ไปแล้วนะ ไปเดินไปสุด ข้างในตรงนู้นคงไม่มีแล้วมั้ง มันอาจจะหมดปีนี้เปล่าพี่นุช เนาะ
คือมันน้อยนะ
เออมันเริ่มน้อยไปเรื่อยๆแล้วโอ้โหนี่จ้านี่เจอยังเนี่ย
ยังยัง
เอาเอาแล้วนะ
นี่กำลังโผล่มันมันโผล่มาไม่งั้นเรา
เฮ้ยพี่นุชมันกำลังโผล่ใช่ใช่
จะไม่แบบเต็มที่อ่ะ
ไม่เอาเหรอ ใหญ่อยู่นั่นน่ะ นี่ ขับรถมาตั้งห้าสิบกิโล เอาเถอะ โอ้โห นี่ โอ้ยสวยงามเอออันนั้นใหญ่เก็บเลยเก็บเลย
นู่นก็กำลังงอกนู่นนู่นใหญ่
นี่ โอ้โห เอออันนั้นใหญ่จริงเก็บเลยพี่นุชนั่นนะเออ เราจะเอาไหมแบบเนี้ยเล็กๆอ่ะ
ถ้ามันแห้งก็ไม่ต้องเอาหรอก
ไม่แห้งนะ
เอาดิ
อ้าว ยังไม่ทันขาดคำเลย นี่ ไม่แห้งนี่ สวยงาม เอากล้องไม่โฟกัสจริง
นี่ก็ซ่อนตัวอยู่
โอ้กล้องไม่โฟกัส
ซ่อน
อ้าวเจอเฉย
พวก พวกลูกไก่หรือมูสุกะ
เอาโปลูกกาก็คงยังจำไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี่ โอ้โห
มันมันต้องมันต้องโผล่พ้นดินเลยนะ
โอ้โหพี่นุช ใหญ่มโหฬาร
ตรงก้อนก้อนหินเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นบนก้อนหินเหรอ
เออ
มันช่างกล้าเนาะ
แทรกแทรกหินมา
เบาเบาเบา คุด คุด โอ้โหโชว์หน่อย โชว์ความงามโอ้ยนี่พี่นุช อ๋อที่มันขึ้นมาด้วยกันเหรอ
อืม
โอ้โหใหญ่มาก โอ้ยดูดิ อุ้งมือหนึ่งไม่มิดนะ
เอาทรายออก
อ่ะ
ขาติดทรายไม่ต้องเอาหรอก
เออ ไม่ธรรมดา นี่ พี่นุชตัวเลขเห็ด ไม่มีไม่ได้ โอ้ยนึกว่าข้างในพี่นุชดูบีนึกว่าข้างในมีที่ไหนได้แกบ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง
เกิดยัง
เออมันเพิ่งเกิดอ่ะใช่บีคิดว่ามันยังจะเกิดอีกอยู่นะ
โผล่ ยังเออ
เนาะ
ยังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ฝั่งเนี้ยมันเหมือนจะหนาวเออเออใช่เหมือนจะหนาวกว่าบ้านเราโอ้พี่นุชมันไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
อืม
เอาไปแล้วนะ โอ้ไอเราก็นึกว่าแค่ตรงนี้ มามางั้นน่ะ โอ้โหไม่เคยเดินมาเลย ก็ปีนั้นน่ะแคบ
ปีมันเยอะตรง
เออมันเยอะตรงนู้นใช่ เดินนิดเดียวก็เต็มแล้วอะ นี่ไงอุ้ยกำลังเกิดจริงด้วยพี่นุช เฮ้ยนี่โอ้โหเล็กมากอะบีไม่เอาหรอกดู เล็ก เอ๊ก็ไม่มากนะ ก็ได้ยูเนี่ยเอาไปรวมกัน สรุปเอาหรือไม่เอา โอ้ยว่าแล้วมันเป็นลางเอาถุงมาสองใบ <laughs> ก็กะจะเออปีนี้แค่สองถุงก็พอเพราะปีที่แล้วสามไง โหตะกร้าใหญ่ล้นอ่ะล้นจนแบบ แล้วดอกมันใหญ่ไงมันก็เต็มเร็วไง คือดอกเล็กก็เดินผ่านนะ <laughs> ดูความ ความดำเมี่ยมของดอกนี้สิจ้าทุกคนนี่ โอ้โห สวยมาก โอ้โหดำ เหมือนสมองจริงๆ นี่ สวยมาก ไป ทุกคน มอสสวยมากแต่แข็ง นี่นะอันนี้คือมันผ่านช่วง เขาเรียกว่าอะไรอะ หิมะมามันก็เลยแข็ง นี่เนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าฤดูใบไม้ผลิอะมันจะนุ่มตามป่าก็คือนั่งได้ นู่นบีบอกพี่นุชบอกเดินผ่าน เดินผ่านหรือว่ารอบี นี่หนึ่ง ผ่าน <laughs> นางบอกเดินผ่าน นี่ จึงเดี๋ยว โอ้ย นี่ เก็บ แต่อีกอันนึงก็น่าจะเข้าใจอยู่ว่าเดินผ่านได้เพราะว่ามันอยู่ใต้ไม้ แต่ว่ามันก็ไม่ลอดสายตาบีเดี๋ยวบีให้ดู นี่ทุกคน อิช นี่ นี่เห็นไหม อ้าว หมุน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  อ้าวสามพี่นุชสาม นี่พอดีวางถุงเจอ นี่อยู่ตรงถุงหนึ่งอ่ะอยู่ล่มซะอีก เดี๋ยวนะขอขุดก่อน นี่ ฮักอุยนี่ ได้มาแล้วหนึ่งนี่ โอ้โหพี่นุช พอนั่งเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยว สองใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ มันเหมือนมันหลบอะเนี่ย นี่ นี่แล้วก็นี่ นี่โอ้ทากนี่พี่ทากอยู่ข้างใน นี่แล้วก็ อ้าวหาย เอาเห็นมันแป๊บอะเอาหาย เออนี่มันหลบ อันนี้ไงนี่ไงนี่นี่ นี่นี่นี่เอาหมุนหมุนกล้องช้าๆหมุนหัวตามบีนี่นะฮะเห็นไหมนี่ นี่แหละหมุนซ้ายที่ขวาที่นี่ จึง นี่ ห้าดอกพี่นุชตรงเนี้ยเบาๆ กลับไปที่เดิม ดู แม่นางเดินผ่านโอ้โหนี่อีกอันนึง เออพี่นุชเดินผ่านจริงด้วย นี่ ไม่ผ่านได้ไงดูดำขนาดนี้ มีแต่บีแหละที่เห็นนะ เนี่ยนะ เริ่มเก็บเห็ดเริ่มขี้โมอุ้ยนี่ดำดำเมี่ยมเลยอะนะโห ดำสวยงาม เดี๋ยวนะนู่นอีกอันหนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอากระเพียบ ถอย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 อ่ะสาม นี่ นี่ นี่จ้า นี่ ข้างใน อุ้ยเห็ดอันนี้ต้องบอกว่าค่อยๆเก็บจริงๆเพราะว่า เปราะมากนี่จ้า นี่เห็นไหม โอ้สวย นี่โอ้โห นี่เราก็ทิ้งเชื้อไว้ ทิ้งเชื้อไว้เนาะ สวยมากอืม สวย ปะ นี่ ข้างหน้าอีกหนึ่ง นี่ นี่ ว่าไปก็ได้อยู่เนาะ ได้อยู่แสดงว่าได้ ไหน โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห พี่นุชอ่ะ
ก็ดอกนั้นดอกคู่
เออ อันนั้นมันยังนัวเลยอยู่ไง อ่ะเก็บเลย เก็บเก็บ โอ้โห ใหญ่มาก นู่น นู่น ดอกกับพี่นุชอะดู คือมองแล้วรู้เลยว่าเห็ดอะเนาะ เพราะมันยังอ่อนมากเลยเนาะ นี่มาเอา นี่ โอ้โห ใหญ่มากเลยอันเนี้ย <laughs> โอ้โห มันคือเห็ดนะจ๊ะท่านผู้ชม มันคือเห็ดจริงๆ โอ้ เก็บเลยพี่นุช ปีที่แล้วอะจำได้เลย เกี่ยงกันเก็บอะ
ขี้เกียจเก็บแล้วเยอะเกิน
<laughs> เออ เยอะเกินจริงๆ อืม ดู โอ้โห มือหนึ่งไม่มิดเลยจ้า โอ้โห พี่นุชงามมาก โอ้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ โอ้โห สวยมากจริง โอ้โห สุด เออ อันนี้ก็ธรรมดา อันนี้แบบ เออ อย่าโอ้โห ตานี้ พี่นุชสวย สวยเวอร์
อ่อนแตกนี่อันนี้
แตก เออ มันชอบแตกอะ แตกง่ายมาก ไป ของท้องร้องจ้ะ หิว อ่ะ โอ้โห สมองจริงๆเห็ดนะ เห็ดสมอง อะไรวะเนี่ย เดินผ่านฉันแล้วมันสวยมากพี่นุชดูดิ
มันมันพลางไงถ้าเราไม่เดินผ่านตรงนี้จะสามดอก
อะไรเนี่ย
ดูหล่อนแบบ
ตั้งตะงานเลยสวยเอาสาม
ตู้ระหว่ามากเลยนะ ตู้ระหว่
เออ ใช่ อ่ะเก็บ โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ก่อนน่ารักดี
น่ารักเนอะ
<laughs> มีเห็ดน้อย
แม่เออ
อยู่ข้าง
โอ้ย ดูอันนี้ด้วย อันนั้นน่ะ คือแบบ คือมันไม่มีโดนอะไรกินเลยเนาะ สวย โอ้ย ทุกคนดูจ้ะ อืม เออ ไม่มีแดดก็ยังชั่ว แม่ เกือบผ่าน เอาพี่นุชดู อันเล็กๆอ่ะ <laughs> หนุนกำลังขึ้นเลย
อยู่ใกล้รังมดเลยนะ
อ้าว ระวังนะ หรือว่าจะให้มดกิน โอ้ย อันนี้เล็กเกินไม่เอาหรอก แต่ไม่แห้งนะ กำลังพอดี นี่ สวยงาม นี่ ได้มาสาม ใส่ถุง มีเปล่า
โอ้ มันก็
มันต้องวนต่อ วนต่อ <laughs> วนต่อ ตรงนี้ดูยัง โอ้ย เก็บไปก็เพลียไปหิวข้าวเลย หมดแล้วมั้งเนี่ย เออ มาเดี๋ยวเราจะมาดูทุกคนว่าเราได้เยอะขนาดไหน วานพี่นุชกลางของบีด้วย อืม อืม ไม่ธรรมดาอยู่นะ เยอะกว่าแถวบ้านพักร้อนบีอยู่โอ้พี่นุชงามเนาะ โอ้ เอาได้อยู่ไม่ได้ถึงถุงก็ นู่นโอ้พี่นุชได้แต่งามๆแต่อันเนี้ยคือแบบ the best มากสวยสุด ดู อันนี้อันแรกที่เจอจำได้สีอะ
อืม
นี่จ้ะป่ะเดี๋ยวจะไปป่าที่สองต่อละ ระหว่างในระหว่างที่เก็บมันก็งอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเหรอโอ้โหเดินผ่านจ้า
ค่อยๆโล้นๆอ่ะ
นู่น ไม่ธรรมดา ดำด้วยนะ คือมองมารู้เลยนะ พี่นุชให้ดูอะไร มันหลบเห็นไหม
ขึ้นแบบแอบแอบอยู่
มันหลบป่ะทุกคนดู แล้วตาม
เกือบเหยียบ
ดูเกือบเหยียบ โอ้โหดำเมี่ยมจ้า ดำเมี่ยม
ดู
เอาหลุด
หลุด หลุดเองไม่ต้องดึง
แม่ จะกลับไม่ได้กลับมันเป็นอย่างนี้แหละคนเก็บเห็ดอะ
อีกนิดอีกนิด
โอ้โหดูมันพรางอะทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะแหมเกือบไม่เจอแล้ว จริง โอ้โห นี่เกือบไม่ได้จ้ะ นี่
เอาหน้าออก
ไป ไหน ไม่ได้ออกไม่ได้ออก เอาพี่นุชตาดีช่วงท้ายเฮ้ย
สองดอก
สองเลยเหรออะไรเนี่ยโอ้ยไม่ต้องออกละ
ดอก
เออต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอยืนบนแท่นท่านประธานก่อนนะ เราจะหาเห็ดแหละ หนูดูพี่นุช โอ้ เอา
ซ่อนอยู่
โอ้ยไม่ต้องออกอ่ะโอ้โห นับแล้วก็นับอีกนี่จ้า แหม นี่ หนึ่ง ออกจริงๆแล้วนะ
ออกจริงๆแล้วนะ มองป่ะ
มองฟ้า หลับตาออกเลยจ้า หลับตาออกเลย เรียกเห็ดมาพี่นุชเรียกเห็ดมาจะออกกันนะ แน่ใจว่าจะไม่โผล่
ไม่น่ามีแล้วนะ
หลับตาเปล่า ออกแล้วใช่ไหม อ่ะออก
ตานี่แบบ
<laughs> ตายังส่องไงขาเดินมาตาส่อง ในใจก็นึกโผล่มาโผล่มา ไปเดี๋ยวเราจะไปป่าที่สองต่อ
เดี๋ยวไปสักทีเถอะ
อะไรนะ
รอบแล้ว
<laughs> ไป ไป
นี่คือไปป่าที่สอง
แล้วพี่นุชหยุดทำไม <laughs> เดินเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะฝั่งเนี้ย ไม่มันเป็นแบบอ๋อมันเป็นไอ้พวกลูกกาไอ้ใบมันอะดำๆอะ มันมาหลอกเราไป